ฝันเห็นแคร่นั่ง
เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมด 4 ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่ 1 ถึงเลขที่ 4 นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลข 1 2 3 4 แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่1นะครับ สำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ก็จะบ่งบอกถึงมีการเริ่มต้นใหม่ๆ ท่านมีโอกาสที่ได้พบปะพูดคุยกับผู้คนหรือได้ไปสถานที่ที่แปลกตาที่ไม่เคยไปมาก่อนนะครับ จะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆในชีวิตนะครับ ให้ดียิ่งขึ้นนะครับ จะได้รับข่าวสารบางอย่างจากญาติมิตรนะครับ เพื่อนสนิทมิตรสหายของท่านเองนะครับ โดยรวมแล้วก็ สถานการณ์ต่างๆจะดีขึ้นครับ หากมีปัญหาอะไรในชีวิต ก็ดีใจได้เลยนะครับ ว่าปัญหาต่างๆ อุปสรรคต่างๆ ก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะครับ ในเรื่องของการงานนะครับ ก็จะได้เริ่มงานใหม่นะครับ หรือว่าท่านอาจจะได้เรียนรู้งานในรูปแบบที่ไม่เคยทำมาก่อนนะครับ ได้ประสบการณ์นะครับ ช่วยต่อยอดให้ตัวท่านเองนะครับ สามารถประสบความสำเร็จได้ในอนาคตนะครับ เรื่องการเงินก็จะฟื้นตัวดีขึ้นดีขึ้นมากกว่าในอดีตนะครับ ในเรื่องของความรักนะครับ อาจจะได้พบรักอย่างกระทันหันนะครับ ได้พบคนที่ถูกใจนะครับ แล้วก็มีโอกาสสานสัมพันธ์กันต่อนะครับ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับ หากทะเลาะกันมาก่อนก็สามารถ ปรับความเข้าใจให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็ทำให้ความรักสามารถที่จะดูแลกันได้ต่อเนื่องในระยะยาว ใบที่2นะครับ ในช่วงนี้เนี่ยคนรอบข้างของท่านนะครับ อาจจะมี ภาระนะครับ หรือมีอะไรต่างๆครับที่ยุ่งกับเรื่องของเขาเองนะครับ ก็ท่านเองไปขอความช่วยเหลืออะไรเขาก็ไม่ค่อยจะให้ความช่วยเหลือมากนักนะครับ ในช่วงนี้ก็เลยทำให้ท่านรู้สึกจะเบื่อหน่ายนะครับ <laughs> ในการทำต่างๆ ไปขอคนนู้นคนนี้ช่วยเขาก็ไม่ช่วยก็เลยโอ้อยากจะพักผ่อนนะครับ อยากจะ หลีกหนีสภาวะที่เป็นอยู่เนี่ยนะครับ ในเรื่องงานนะครับ ก็ถือว่าทำไปได้เรื่อยๆนะครับ แต่ก็ยังมีอารมณ์นะครับ อยากจะพักผ่อน อยากจะไปสบายๆชิลๆพักร้อนบ้างก็ดีนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในระยะนี้ก็ควรรักษาความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน มิตรภาพให้ดีนะครับ เพราะว่าในอนาคตเราก็อาจจะต้องขอความร่วมมือกับเขาอยู่ ใบที่3นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับสถานการณ์ต่างๆก็ยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับหากคิดขยับขยายหรือลงทุนอะไร สักอย่างนะครับในช่วงนี้ควรจะรอไปก่อนนะครับระวังความดื้อรั้นหรือมั่นใจตัวเองมากจนเกินไปจะทำให้เกิดความผิดพลาดต่างๆได้นะฮะไม่ว่าเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องความรักระวังครับปัญหา ต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับเจ้านายนะครับหรือว่าเจ้านายในที่ทำงานอาจจะมีการที่กระทบกระทั่งกันนะครับท่านอาจจะถูกต่อว่าในเรื่องของการงานทำให้รู้สึกว่าแย่นะครับแต่ ช่วงนี้เองก็ไม่ใช่จังหวะที่ดีนักที่จะพยายามทำอะไรนะครับหรือว่าไปโต้ตอบใครต่างๆครับควรอดทนนะครับแล้วก็อย่าเพิ่งโต้ตอบนะครับเพราะมีแนวโน้มว่าเรื่องจะบานปลายกว่าเดิมนะครับ คนที่ทำงานส่วนตัวก็ต้องคอยระวังสถานการณ์ต่างๆนะครับของท่านด้วยนะครับเพราะว่ามีโอกาสถูกหลอกถูกโกงได้ง่าย ใบที่4นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในระยะนี้ท่านก็จะมีโอกาสใหม่ๆในเรื่องงานเข้ามานะครับก็บางท่านนะครับที่ว่างงานก็มีโอกาสนะครับถูกเรียกไปสัมภาษณ์ก็มีแนวโน้มนะครับว่าจะได้งานนะครับ อาจมีเรื่องราวบางอย่างทำให้ท่านต้องเลือกตัดสินใจหรือว่ามีข้อเสนอนะครับมาอย่างน้อย2ทางนะครับในด้านธุรกิจเข้ามานะครับมีโอกาสลงทุนในธุรกิจใหม่ๆหรือว่าได้หุ้นส่วนทางธุรกิจที่ดีนะครับสำหรับคนที่มีธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้วนะครับก็อาจจะมีลู่ทางใหม่ๆนะครับสามารถขยับขยายกิจการของท่านนะครับให้ เติบโตยิ่งขึ้นนะครับ ท่านอาจจะได้รับคำแนะนำที่ดีในเรื่องการงานที่เป็นประโยชน์สำหรับท่านนะครับ ในเรื่องของการเงินนะครับในช่วงนี้ก็จะมีเงินพอหมุนนะครับทำให้ท่านไม่ติดขัดนะครับในเรื่องของความรักนะครับก็ ยังรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจในเรื่องของสมรรถภาพที่เป็นอยู่นะครับท่านอาจจะเหมือนกับรอคอยอะไรบางอย่างนะครับอาจจะไม่แน่ใจนะครับ ในเรื่องของความรู้สึกของตัวท่านเองนะครับใน ผู้ที่เลือกไพ่แบบนี้นะครับที่เป็นโสดนะครับก็อาจจะมีใครบางคนเข้ามานะครับแต่ว่าบทสรุปก็ยังไม่ชัดเจนนักนะครับว่าจะคบกันในรูปแบบไหนนะครับฉะนั้นก็ขอให้ศึกษาดูใจกันไปก่อน
หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่หมายเลข 20 หมายเลข 7 หมายเลข 5 และหมายเลข 2 ตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายเลข 2 หมายเลข 5 หมายเลข 7 และหมายเลข 20